เรียวเมดแฟมิลี่สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจน Invacare รุ่น Platinum ไนน์ โดยตัวเครื่องจะเป็นแบรนด์อเมริกา ผลิตและนำเข้าจากอเมริกาค่ะ หน้าจอแสดงผลนะคะ ปุ่มแรกนะคะ จะเป็นปุ่มเปิดเครื่องและปิดเครื่องค่ะ ต่อมาจะเป็นสวิตช์ไฟป้องกันไฟกระชากนะคะ กรณีไฟตก ถัดมาจะเป็นตัวบอกชั่วโมงสะสมในการใช้งานของเครื่องค่ะ ซึ่งไม่สามารถลบหรือเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ และในส่วนของ flow meter นะคะ รุ่นนี้จะสามารถปรับอัตราการไหลอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ลิตร ถึง เก้า ลิตรต่อนาทีค่ะ ไฟแสดงการแจ้งเตือนนะคะ ไฟเขียวนะคะ แสดงให้เห็นว่าเครื่องอยู่ในสถานะปกติพร้อมใช้งานค่ะ ในส่วนของไฟสีเหลืองนะคะ แสดงให้เห็นว่าเครื่องอยู่ในสถานะ warm ให้รอจนกว่าจะเป็นไฟสีเขียว แล้วจึงสามารถใช้งานได้ค่ะ และไฟสีแดงนะคะ แสดงถึงเครื่องผลิตออกซิเจนเกิดความผิดปกติ หากตรวจพบความผิดปกติให้ติดต่อทีม service ค่ะ อุปกรณ์ประกอบการใช้งานนะคะ ก็จะมีกระปุกน้ำให้ความชื้นค่ะ สายยางซิลิโคน สายออกซิเจนแบบเสียบจมูกค่ะ หรือสาย cannula น้ำ sterile water ค่ะ ขั้นตอนการใช้งานนะคะ เติมน้ำ sterile ลงกระปุกน้ำให้ความชื้นให้อยู่ในระดับเส้นระหว่าง min และ max ค่ะ จากนั้นนะคะ ต่อสายซิลิโคนเข้ากับด้านค่ะ ด้านบนของกระปุกค่ะ เมื่อต่อสายซิลิโคนเสร็จแล้วนะคะ ให้นำตัวกระปุกน้ำนะคะ สวมเข้ากับตัวเครื่องค่ะ สายยางอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้เสียบเข้ากับช่องออกซิเจน outlet ค่ะ ด้านข้างของกระปุกนะคะ ให้เสียบสาย cannula ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ใช้สาย cannula นะคะ เสียบเข้ากับตัวผู้ผู้ใช้งานค่ะ และเปิดสวิตช์ไฟค่ะ ปรับอัตราการไหลตามที่แพทย์แนะนำค่ะ ในส่วนของการดูแลรักษาเครื่องผลิตออกซิเจน Platinum ไนน์ นะคะ เครื่องผลิตออกซิเจน Platinum ไนน์ จะมีไส้กรองในตัวเครื่อง สอง ชนิดค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นไส้กรองแบบหยาบค่ะ โดยไส้กรองแบบหยาบนะคะ จะอยู่ด้านข้างเครื่องค่ะ สามารถล้างทำความสะอาดได้นะคะ หลังจากล้างแล้วนะคะ ให้นำมาผึ่งลมให้แห้งค่ะ ห้ามตากแดดโดยตรง สามารถใช้ซ้ำได้ตลอดจนกว่าจะเสื่อมสภาพหรือขาดชำรุดค่ะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นไส้กรองแบบละเอียดหรือว่า Hepa Filter ค่ะ ตัวนี้นะคะจะไม่สามารถนำออกมาล้างน้ำหรือว่าทำความสะอาดได้นะคะ ให้สังเกตนะคะ ตัวฟิลเตอร์จะเป็นสีขาว หากเสื่อมสภาพแล้วฟิลเตอร์จะเปลี่ยนสีค่ะ หรือว่าเป็นสีเทาให้ทำการเปลี่ยนฟิลเตอร์นะคะ แนะนำให้ควรเปลี่ยนทุกๆ หก เดือนค่ะ